ครับอีกแบบหนึ่งก็คือหาปริมาตรเดิมตอนแรกนะครับ ปริมาตรเดิมก็คือกว้างเดิม สิบ คูณยาวเดิม ยี่สิบ คูณสูงเดิม สี่ ตรงนี้ก็จะได้แปดร้อยลูกบาศก์เมตร แต่ที่ปริมาตรใหม่ จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาตรใหม่ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรเดิม ปริมาตรใหม่นี่ขอเรียกว่า วี สอง แล้วกันเนาะ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบส่วนร้อย คูณด้วยปริมาตรเดิม แปดร้อย ก็จะได้ หนึ่งพันสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับ สิบสาม แปด ได้ หนึ่งร้อยสี่ เติมศูนย์นะครับ ปริมาตรใหม่ วี สอง นะครับ เท่ากับ หนึ่งพันสี่สิบ ซึ่งปริมาตรใหม่ก็ต้องเกิดจากกว้างใหม่ยาวใหม่สูงใหม่คูณกันนะครับ เอาละครับ สูงใหม่ เท่ากับ เอส สอง นะเขาบอกว่ามันเพิ่มจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสูงเดิม เอส หนึ่ง งั้นตัว เอส สอง คือ หนึ่งร้อยสิบส่วนร้อย ความสูงเดิม สี่ เมตร อันนี้ก็จะได้เอ่อ สี่สิบสี่ส่วนสิบนะหรือว่า ยี่สิบสองส่วนห้านะครับ เอส สอง นะครับขณะที่ ความยาวคงที่ความยาว แอล สอง เท่ากับความยาว แอล หนึ่ง คือ ยี่สิบ โจทย์ถามหาความกว้างนะครับ ความกว้างอันใหม่ ให้หาความกว้างใหม่ ดับเบิลยู สอง เพราะฉะนั้น ดับเบิลยู สอง กว้างใหม่ คูณยาวใหม่ คูณสูงใหม่ ก็จะเท่ากับปริมาตรใหม่ แอล สอง เท่ากับ แอล หนึ่ง ตัวนี้คือ ยี่สิบ เอส สอง เอส สอง ยี่สิบสองส่วนห้า เท่ากับปริมาตรใหม่ วี สอง หนึ่งพันสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับ นี้ก็กลายเป็น เอ่อ ดับเบิลยู สอง คูณด้วย แปดสิบแปด เท่ากับ หนึ่งพันสี่สิบ งั้น ดับเบิลยู สอง จึงเท่ากับ หนึ่งพันสี่สิบ หารด้วย แปดสิบแปด เอาแม่แปดตัด แม่แปดตัด ได้ สิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วน สิบเอ็ด ก็เป็น สิบเอ็ด เศษเก้า ส่วน สิบเอ็ด เมตร ความกว้างใหม่ เท่ากับ ดับเบิลยู สอง สิบเอ็ด เศษเก้า ส่วน สิบเอ็ด เมตร